พี่กบได้ยินไหมมันพูดอ่ะ
ไม่ใช่จริงๆแล้วอ่ะ
จริงๆเขาหลอก
เขาหลอกพี่กบ
หลอกพี่กบซื้อของ
เออช่างมันเถอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไป
แป๊บนึงอ่ะนันมานั่ง
เราก็ได้บุญน่ะ
พี่กบอ่ะแกเป็นคนหลอกง่ายนะพวกเราอย่าไปหลอกแกนะ
แกเออ และแกแบบเชื่อหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
เอออย่าหลอกคนสงสาร
จริง มานันมา
ฟังได้แล้วใช่ไหมอาจารย์
จ้าได้แล้ว
โอ้โห ขาวโบ๊ะเลย
ขาวยังก็ผีจีน
ชีจีนเรียกยาย กับตอนนี้
เดี๋ยวอาจารย์จะต้องไปตัด คลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
สวัสดีค่ะ
เรามีนักเรียนจาก International นะคะ ดูหน้าก็จะรู้ว่า
มาจากไหน
เพื่อนบ้านเรานี่เอง <laughs> นักเรียนจากลาว อันไหนฝั่งนี้นะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ คุณนันนะคะเรียนมากี่วันละ อาทิตย์สองอาทิตย์
สองอาทิตย์กว่า
สองอาทิตย์นะคะเรียนคอร์สใหญ่นะคะยังไม่จบดี เพราะว่าเรียนไปทำแก้มไปสักปากไปเล่นกับเพื่อนไปเที่ยวไป <laughs> มีพื้นฐานมาไหมคะทำอะไรอยู่ที่ลาวจ๊ะ
ทำเล็บขนตาค่ะ
เปิดร้านเอง
ใช่ค่ะ
ที่ลาวเศรษฐกิจเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เรื่อยๆอ่ะแล้วแต่
คนลาวมีตังค์ไหม มีก็มี
คนเรา มี <laughs> คนมีก็มี
<laughs> มียังไง ข้าวเห็นบอกว่าข้าวที่ลาวกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแพงมากใช่ไหม
อืมคิดเป็นค่าเงินค่ะมันแบบเหมือนต่างกับค่าเงินค่าของมันสูง
ค่ะ ค่ะค่ะตอนนี้เศรษฐกิจลาวเขาบอกว่าเงินถูกมาก
ใช่
ใช่ไหม
แต่ส่วนมากก็ใช้แต่เงินไทย
อ๋อที่เราใช้อยู่เมืองไหนคะ
อยู่คำม่วนแขวงคำม่วนของประเทศลาว
คำม่วนคำม่วนนี่คือต้องบินไปลงไหนก่อน
ลงนครพนม
แล้วก็ข้ามไปนิดนึง
ใช่ค่ะ
เข้าตลาดเขาเหมือนไทยไหมคะชอบความสวยงามชอบอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่คนลาวชอบความสวยงาม
แต่ว่าต้องมาทำที่ไทย ใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดใครเรียนที่ไทยไปแล้วไปทำที่ลาวนี่จะแบบได้รับความนิยมไหม
ก็มัน แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะอาจารย์
อาจารย์มีนักเรียนละจากที่ลาวเยอะมากนะคะหลายคนมากก็อยู่ต่างแตกต่างกันออกไปแต่ว่าคนลาวชอบคนไทยไหม
ชอบ
และเราชอบไหมไม่ชอบ
ชอบ <laughs> ใครไม่ชอบก็ไม่มา
<laughs> หยอกหยอกนะคะชอบ ไม่มีประสบการณ์สักคิ้วมาเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขียนคิ้วก็ไม่เป็น
ไม่มีประสบการณ์มาเลย แต่ว่าสักคิ้วมาแล้ว
ใช
นี่
่
น้องก็สักคิ้วไปบนนี้ค่ะนี่ขึ้นไปนี่ <laughs> จริงๆนี่เรื่องจริงไม่ได้ว่าเนี่ยคือนี่นะ
ใช่เรื่องจริงค่ะเนี่ยยังเห็นอยู่รอยอยู่เลยค่ะมาที่นี่อาจารย์ลบให้ค่ะ
เออ อ่าแล้วก็เลยมาลบ อืมอืมแก้มสีชมพูนี่เขาสักนะคะสักกันเองกับเพื่อนๆ
ไม่ได้ปัดนะคะ
อืมสวยงามปากนี่ก็ชมพูสักมาแล้วนะคะนมสักมาแล้วหมดเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
นะคะเหลือรอบหน้าเขาจะมาสักตาดำ
<laughs> สักแก้วตาดำ
สักนะคะ ที่นู่นต่อขนตาหรือว่าพวกต่อขนตากับทำอะไรนะ
ทำเล็บ
ทำเล็บเท่าราคาเท่าไหร่
ก็เท่าๆกับไทยเลยค่ะอาจารย์
กี่ร้อยคะประมาณ
500แบบเนี้ยขนตาเล็บก็จะเริ่มที่200
ขนตาโอ้ก็ คนทำไหม
ก็ทำ
เหรออยู่ที่นู่นกำไรวันเท่าไหร่สมมติแบบรายรับเราจากขนตากับเล็บเนี้ย
อืมมันไม่อยู่ปกติ
อ่า
คือ
น้อยน้อยสุดเลย
ถ้าน้อยสุดก็ประมาณ วันละ1,000แบบเหมือนว่าหนูไม่ได้ค่อยแบบอยู่ร้านแบบเนี้ย
อืมอืมมีลูกน้องไหมคะ
ไม่มีทำเองค่ะ
ทำเองอ๋อก็แล้วแต่ร้อนเงินไม่ร้อนเงิน
<laughs>
<laughs> ถ้าร้อนเงินก็อยู่ร้านไม่ร้อนเงินก็ไม่อยู่ร้านเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ค่ะถ้าว่างก็อยู่ร้านเพราะ
อืมอืม
อยู่บ้านแบบทำสวนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อลูกค้านัดก่อนไหมลูกค้าที่นู่นอ่ะ
ก็มีนัดส่วนมากก็หนูก็จะให้นัดก่อนเพราะถ้ามาเพราะบางทีหนู
เราหยิ่งเราหยิ่ง
ทำนา
<laughs> กระเถิบมาใกล้ๆเราหยิ่งเราหยิ่ง
<laughs> หนูทำนา
อ๋ออ๋อเราเป็นคนละเอียดเปล่ายังไม่เก่ง
อะไรนะ
<laughs> ที่ทำนานเนี่ยเพราะอะไร
เรียก ไม่ใช่ไม่ใช่คือที่บ้านอ่ะจะทำนาทำสวนคือหนูชอบแบบ
อืม อ๋อทำนา อืมอืม
ทำเกษตรด้วยแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
ถ้าว่างหนูก็จะแวบไปแวบมาแบบเนี้ยถ้าลูกค้าจะมาก็ให้ทักมาก่อนแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อลูกค้าที่มาทำอย่างลูกค้าเราเนี่ยทำเล็บทำตานี่เขาทำอะไรหมายถึงอาชีพเขาอะ หรือเป็นเด็กๆหรือแบบก็คนทั่วไปก็ทำ
มัน มีตั้งแต่แบบผู้สูงอายุ
อืมอืม
จนถึงแบบเด็กๆแบบเนี้ย
มีเทศกาลไหมเช่นแบบ
มีค่ะ
สมมุติว่าจะงานแต่งเนี่ยต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ใช่ที่ลาวเทศกาลเยอะมาก
อืม อืมอืมอืม
งานแต่งเหมือนงานแต่งงานบุญอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
แต่ส่วนมากอยู่ปกติเขาก็ทำ เหมือนกัน
อ๋อคนลาวได้มีเงินจากอะไรคะทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยเหรอขายของ
ทำนาทำสวนอะไรแบบนี้แหละค่ะ
อืมอืม
ขายของ
อืมอย่างเยอะสุดของเราที่นู่น
ทำอะไรนะ
เยอะสุดที่ได้จากการ beauty เนี่ย ขนตาปะ
อ๋อ
ทำเล็บอะไรเงี้ยเยอะสุดต่อวันเท่าไหร่คะ
4-5 พัน
4-5 พันเลยเหรอ อาจารย์ย้ายไปทันไหมตอนเนี้ย
<laughs> อาจารย์ไปได้เยอะกว่านั้นอีก
อืมเขาคนไทยสามารถไปเปิดที่นู่นได้ไหม กฎหมายแรงไหม
ไม่นะก็เห็นเขาไปทำธุรกิจแต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำยังไง
อืมอืมอืมเออเนาะเราย้ายเมือง
ก็น่าจะเข้าไป
อ่าไปทำที่นู่นแล้วคิดว่ากลับไปจะไปเปิดราคาเท่าไหร่คะสักคิ้ว
อืมต้องดูก่อนค่ะอาจารย์
ประมาณ
ถ้าเริ่มต้นก็จะอยู่ที่199ค่ะ
1,900อาจารย์ดูอาจารย์มัดดูคุณไอ้นั่นนิดนึง สุดท้าย สองคุณลีพันประมาณ1,900เขาสักกันอยู่เท่าไหร่คะที่นู่น
ก็อยู่ประมาณเนี้ยค่ะ1,000 2,000แบบเนี้ยแล้วแต่เริ่ม
อืม อืมได้ราคานะจริงๆได้ราคาเนาะ
ใช่3,000แบบเนี้ยเหมือนที่หนูเคยสักมาก็3,500แบบเนี้ย
อืม ค่ะ เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงว่าเขาแถมไง
แถมสูง
<laughs> เขายกให้สูงนิดนึงเขาเลยเราเลยแถมอ่าเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
แถมสูงเลย ใช่ค่ะ เรียนที่นี่สนุกได้เพื่อน
ตอนแรกกลัวไหมก่อนจะมา
กลัวเพราะว่าเราเป็นคนลาว
อืม อ่า
แล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงก็คิดอยู่ถึงทักถามอาจารย์ก่อนว่าหนูเป็นคนลาวนะรับไหม
อืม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  สอนได้ไหมอ่าอ่า
ใช่แล้วทีนี้อาจารย์บอกว่าโอเคเข้ามาหนูก็โอเคหนูก็นัดวันอาจารย์
อืม ดูมาก่อนไหมก่อนหน้านี้เลือกมาไหม
เลือกค่ะหนูก็ดูเยอะ
อืมอืม อืมอืม
ดูเยอะแล้วก็ มาเจอเพจอาจารย์แล้วหนูก็แบบติดตามดูทุกวัน
อืม อืมเป็นแฟนคลับเลย
ดู ใช่ดูทุกวัน
อืมอืม
เวลาจะนอนก็ดูแบบเหมือนเดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์สดก็จะเห็นขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยหนูก็จะดู
อืมอืม แล้วดูช่วยได้ไหมคะช่วยแบบหมายถึงมันจำไหมมาถึงเราทำง่ายขึ้นไหม
ดู ดูช่วยไม่ได้ค่ะต้องมาปฏิบัติจริงทำจริงค่ะ
อืม อ๋อนี่ไงสบายดีคนลาว
สบายดี
อ่า
ต้องปฏิบัติจริงทำจริงค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ แต่ก็จำก็เข้าสมองหน่อยเนาะว่าเออเคยฟังมาแล้วหน่อยนึงนะอืม
ถึงจะช่วยได้ ใช่ ใช่แต่มันก็ไม่เหมือนที่เราจะมาเรียน
อืม
เรียนจริงอ่ะมันจะต่างมากเลย
อืมฮึอืมฮึ
แต่ก็ถามว่าเข้าใจไหมเราก็เข้าใจ
อืม มากกว่าที่ไม่ได้เรียนมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมชอบอะไรมากที่สุดสีฝุ่นลาย microblading หรือว่าสปาก
ชอบทุกอย่าง <laughs> ชอบทุกอย่าง
เอาทุกอย่างที่ได้ตังค์
ใช่ค่ะ
แต่พอไปถึงนู่นเราก็จะรู้เองเนาะว่าเราขายอะไรได้
ใช
คิด่ว่าที่นู่นคนที่นู่นชอบอะไรคะ
มันตอนนี้ก็น่าจะเป็นเทรนแบบลายเส้นอาจารย์
อืมอืมแก้ไหมคิดว่าจะต้องเป็นงานแก้ไหม
ใช่งานแก้จะเยอะ
อืมวางแผนการตลาดไว้ยังว่าเราจะแบบไปทำแก้เยอะกว่านะหรืออะไรเยอะกว่าอะไรเงี้ย
หนูขอดูหน้างานจริง คือยังไม่ได้วางแผนว่าเออจะอะไรเยอะกว่าคือต้องดูตามงานจริงอะว่า
อืม
ลูกค้ามาสภาพคิ้วเป็นยังไง
อ่า อ่า
มีงานแก้ไหมแบบเนี้ย
อืมเรียนอย่างเรียนในห้องเรียนเนี่ยเราเจอคนสอบเยอะมากนักเรียนสอบเพื่อนๆสอบเยอะมากช่วยเราได้ยังไงบ้าง
ใช่ ก็ช่วยเรื่อง หลายอย่างเลยอาจารย์ได้ความรู้หลายอย่างเราดูเพื่อนด้วยแล้วก็ได้ปฏิบัติจริงด้วย
อืม อืม
แล้วก็เหมือนทำได้เหมือนจำความจำเราก็ได้เยอะแต่ถ้าจะดูผ่านอาจารย์ไลฟ์สดอย่างเดียว ดูเหมือนง่ายแต่มาทำมันไม่เหมือน
ต้องฝึก
ใช่ค่ะมันต้องใช้การฝึกเยอะๆสอบคนเยอะๆใช่ค่ะ
การปรับเครื่อง การปรับเครื่องอะไรหลายๆอย่างเนาะ อืมอาจารย์สองท่านอาจารย์อาจารย์มาสอนเป็นไงบ้างคะ
สอนดีทุกคนเลย
จี้เนาะ จี้แต่เราเนี่ย
<laughs>
<laughs> เราเองเนี่ยแหละ
ใช่
ก็น้องเป็นคนน่ารักมากนะคะ เป็นที่รักของเพื่อนๆ เพราะว่าแบบยังเด็กมีความสดใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเราจะเจอคนหลากหลายเนาะแบบ
ใช่ค่ะ
คนใต้มั่งคนเหนือคนลาวต่างประเทศมาจากประเทศโน้นประเทศนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
มาต่างประเทศ ใช่
อาจารย์ก็จะปรับให้เหมาะกับนักเรียนแต่ละคน บางคนจี้ได้
ใช่
บางคนจี้ไม่ได้ บางคนต้องปล่อยตามสบาย บางคนต้องประคบประหงมอะไรต่างๆ พวกนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ
ใช่
ห้องพักเป็นไงบ้าง พักที่นี่ด้วย
ห้องพักโอเคค่ะ
อืม
สะอาดดีแล้วก็
อืม
อยู่ที่นี่ก็สะดวกสบายในไม่ต้องใช้การเดินทางให้เหนื่อย
อืมอืม อืม
คือ
ขนาดอยู่ที่นี่ยังสายเลยเนาะ
ใช่ <laughs> ค่ะอยู่นี่ยังสายถ้าไปนอนที่อื่นนะสายแน่นอน
<laughs> แล้วก็เวลาอยู่ที่นี่เราก็ได้พูดคุยกับเพื่อนเนาะ
ใช่
พูดคุยกันการเรียนเป็นยังไงสอนกันได้
ตอนกลางคืนก็ได้ จับ
<laughs> ได้กินได้กินเหล้ากันใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนกลางคืนได้จับเพื่อนมาสักด้วย
อะไรอ่านว่าอะไรอ่ะย่าอะไรอะไรนะคนเรา
อยากถามอาจารย์ว่าเรียนจักมื้อจบคอร์ส
อ๋อตอบแทนเพื่อนหน่อย
อ๋อ แล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคนเพราะว่าถ้า แต่ละคนมันสิบ่คือกัน
อือหือ
คนที่เข้าใจง่ายแล้วก็คนที่เข้าใจยาก
อืม
แต่ละคนมาเรียนมื้อเดียวกันก็จบบ่พร้อมกัน
อืมอืมแต่อาจารย์ก็คือต้องทำความเข้าใจตามนักเรียนแต่ละคนแล้วปรับให้เหมาะ
ใช่
คนนี้แบบเร็วมากก็ไปขั้นตอนถัดไปเลย คนนี้ช้ามากก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆปรับกันไปนะคะ ที่นี่เราจะไม่ได้เรียนแบบที่เหมือนกันหมดไปพร้อมกันหมดไม่ได้ เพราะนักเรียนแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากันเนาะมันไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเก่งบางคนแบบขาดตรงนั้นขาดตรงนี้อาจารย์ก็จะจี้ตามจุดๆบางคนช้าหน่อยก็ไม่ต้องกังวลเนาะบางคนเก่งแล้ว อย่างน้องก็จะแบบเป็นไวเป็นเร็ว แต่เขาแค่สมาธิสั้นคือแบบเขาจะอยู่ได้ตรงนี้นิดนึงตรงนั้นหน่อยนึงเพราะเขาเป็นคนเพราะด้วยวัยเขาก็มีความสดใสถ้าเขาอยากแต่ถ้าเขาอยากเรียนอะไรอ่ะเขาจะเป็นได้เร็วมาก อย่างเงี้ยเราก็จะไปจี้เขามากไม่ได้เราก็จะเรียกเขามากไม่ได้แบบมานั่งมาทำอะไรเงี้ยไม่ได้ บางคนก็ชอบให้จี้ก็มีนะคะอาจารย์ก็จะดูตามแต่ละคนให้เหมาะสม่
ใช
นะคะ เพื่อนๆที่นี่เป็นยังไงสังคมที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนๆที่นี่ดีและน่ารักทุกคนอยู่กันแบบครอบครัวสบายใจ
อืม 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 อะไรล่า
ล่าสุดประมาณจักวัน
อ่า
ล่าสุด
อ๋อช้าช้าสุดเหรอ
อ๋อ
หรือว่าอ๋อช้าสุด
ถ้าซ่าสุดก็ 2 อาทิตย์แบบเนี้ยแต่แล้วแต่แต่ละคนแต่คืออาจารย์จะให้ความสำคัญทุกๆคนคือต้องคอร์สเหมือนคอร์สสีฝุ่นก็ต้องเหมือนว่าใน3
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ อืม อืม
วันเราต้องเข้าใจต้องได้
ต้องไอ้นี่ละต้องแบบต้องได้ลงคนจริงละ
ลงคนจริง อ่า
เราจะเรียนเป็นขั้นตอนค่ะ ในแต่ละขั้นตอนเนี่ย
แต่ว่ามาเนี่ยไม่ต้องกลัวคือ อาจารย์ทุกๆคนอ่ะให้ความสำคัญดีแล้วเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนกัน take care กันดีช่วยกัน
ช่วยกัน
แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้มานี่ทำได้ทุกคน
<laughs> ต้องทำ
<laughs> ต้องทำ
ด้วยต้องทำด้วย
ใช
เพราะว่าครูจะจี้ถ้าทำไม่ได้ฝึกใหม่นะคนนี้ยังไม่ได้แก้ไขนะอะไรอย่างนี้นะคะ
่ ใช่
ก็อาจารย์มีนักเรียนลาวเยอะมากนะคะหลายคนแล้วก็คนลาวเป็นคนน่ารักเท่าที่สัมผัสได้เนาะทุกคนแบบ
ใช่
คนลาวจะเหมือนคนไทยอะค่ะน่ารักแล้วก็เราดูแล เหมือนกับ คนในครอบครัว
ใช่
ขาดตกบกพร่องอะไรไม่สบายเจ็บป่วยหรือว่าแบบในห้องพักเราก็สะอาดปลอดภัย
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆที่อยู่ด้วยเนี่ย คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ใช่เหมือนเป็นกันเอง
เนาะ แล้วก็นักเรียนจะได้ดูเคสเยอะมาก
เหมือนเป็นกันเองมาก ใช่ค่ะ
ในบางเคสเราไม่ต้องทำเองเราก็ดูเพื่อน
ใช่
และเราก็จะทำความเข้าใจเมื่อเราอยากสอบเราก็สอบแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วอ่ะก็ไม่ต้องสอบก็ได้เหมือนตาเนาะ
ใช่
เหมือนลบตา น้องเขาเป็นแบบลบตาเขาก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยการลบตาของเขาเนี่ยเจ็บแค่ไหน เวลาไปทำงานที่นู่นตลาดที่นู่นก็ตลาดลบเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตลาดลบตลาดงานแก้พวกนี้เยอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปทำงานได้มาที่นี่จะได้ไอเดียเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะได้ทั้งไอเดียได้ทั้งความรู้ได้หลายๆอย่างสิ่งที่ไม่คิดว่าจะทำได้ก็ทำได้
บางทีเราคิดไปเองนะว่ามันจะต้องยากแน่เลย
ใช่
หรือบางทีเรา
คือไม่รู้ว่าจะตอนแรกคิดว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากไหนคือ จับดินสอก็ยังไม่เป็นแบบเนี้ยความคิดอ่ะจับใบมีดโกนก็ยังไม่เป็นจะทำได้ไหม
จะทำได้ไหมเนาะ
แล้วเวลาลงคนอ่ะจะเจ็บไหมแต่พอมาเจอจริงๆอ่ะเราความกล้าเราต้องเอาความกล้ามาก่อน
เพราะว่าครูก็ดุด้วยครู
<laughs> ไม่อาจารย์ไม่มีใครดุสักคนเลยน่ารักทุกคน
ครูก็ต้องแบบต้องทำมันถ้าไม่ทำเราเป็นไงแล้วลูกค้าอยู่ตรงหน้าเนาะ
ใช่ ช้าสุดประมาณจักวันช้าสุด แล้วแต่ถ้าซื้อคอร์สใหญ่มาที่นี่อ่ะอาจารย์รับสอน สอนจนกว่าจะเป็นบ่ได้ซีเรียสเลยเหมือนเนี่ยเรียนไปแล้ว2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ ถ้าบ่เข้าใจก็กลับมาสอบคืนได้ แต่ถ้าปีหน้าอาจารย์สิขึ้นราคาคอร์สใหญ่เด้อ ถ้าใครสิซื้อคอร์สใหญ่ให้ซื้อปีนี้เด้อปีหน้าอาจารย์สิขึ้นราคาเลยเด้อ
คือได้เรียนหมดเลยผมสักลายผม
สักลายผมสักแก้มสักปากขอบตา
สักแก้มสักปา กลบตาสักตาคิ้วสีฝุ่น
ใช่
ลายเส้น microblading hair stroke
แก้คิ้วแบบเนี้ย
ทุกอย่างที่เราสักจี้ไฝ
จี้ไฝ
จี้ไฝนี่ก็ทำรายได้ดีมาก
ใช่
อาจารย์เคนน่ารักสองอาจารย์ขอบคุณค่ะ คือทุกคนต้องทำให้ได้เพราะมันคือรายได้ของเราจริงๆนอกจากสักคิ้วแล้ว
นอกจากสักคิ้วแล้วสอนหยังแด่
อ๋อ ก็มีทั้งสักแก้ม สักตา สักปาก นมชมพูเนาะ นมชมพูก็
นมชมพู
ก็ตลาดก็น่าเล่นเนาะนมชมพูนะคะ
ใช่
นมชมพูก็คือมีทั้งทรีทเมนต์แล้วก็งานสักก็มี แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้ามันชมพูได้โดยที่ไม่ต้องสัก ทำทรีทเมนต์ได้ก็เป็นเรื่องดี
ໂດຍ
นะคะ
ແຕ່ວ່າໃນລາຄາຄອດ ຖ້າໃຜຢາກຮຽນນະ ໃນລາຄາຄອດໃຫຍ່ຂອງອາຈານຄືຄຸ້ມສຸດແລ້ວ ຄືຮຽນໄດ້ຫຼາຍຢ່າງແລ້ວ ອາຈານບໍ່ໄດ້ກົດດັນ ຄືໃນຫ້ອງຮຽນເຮົາກໍເປັນກັນເອງ ແລ້ວເຮົາກໍສາມາດที่จะเอาวิชาຄວາມຮູ້ນີ້ໄປໃຊ້ໃນບ້ານເຮົາໄດ້
งานแก้ยิ่งเยอะเนาะ
ใช่
คือแก้เนี่ยต้องเรียนรู้เลยแหละ ใช่ไหม
ใช่
ตาอย่างเงี้ย
ใช่แล้วค่ะ
การลบตา น้ำหนักมือแค่ไหน ทำยังไง ขึงผิวยังไง ให้มันสามารถที่จะแบบไม่เจ็บไม่บวม
ใช่ สักคิ้วสีฝุ่นก็แบบบ่ได้ใช้ยาชา ລູກຄ້າກໍບໍ່ໄດ້ເຈັບ
คือมันเป็นความรู้ใหม่จริงๆ
ใช่ค่ะ ไม่มีเลือด
ไม่มีเลือดนะคะ แล้วก็สีติดแบบ 80-90% เลยแต่มันต้องฝึกนะ
ใช่
มันไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวแล้วทำได้
ใช่
เนาะ อ่ะ ฝากไว้สำหรับใครที่ดูไปแล้วเหรอ พรุ่งนี้เจอกัน เอ้ย มะรืน มะรืน สวัสดีค่ะ นะคะ ใครที่จะเรียนปีหน้า แนะนำให้จองปีนี้ก่อน ว่าเดี๋ยวปีหน้าอาจารย์จะตัดบางส่วนออก อาจจะขึ้นราคานะคะ จองปีนี้ไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ห้องพักต้องจองไว้ก่อน เพราะห้องเต็มตลอดนะคะ ที่พักที่นี่มีทั้งอะไรให้บ้างนะ ไมโครเวฟ
ใช่
น้ำ
สะดวกสบายทุกอย่าง
แล้วก็มีห้องครัว
ห้องครัว
มีอะไรนะ ซักผ้าให้ด้วยตู้เครื่องซักผ้าให้ด้วย
ตู้ซักผ้า ในห้องนอนก็จะมีตู้ผ้า มีทุกอย่าง มีทำความ
คือเหมือนโรงแรมเลยแหละนะคะ
บ่มีประสบการณ์หยังจักอย่างเลย ອໍ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີປະສົບການຫຍັງຈັກຢ່າງ ຂ້ອຍກໍມາຮຽນຄືກັນ
อันนี้ไม่มีประสบการณ์เลยเหมือนกันนะคะ
ບໍ່ມີປະສົບການ
แรกๆ ก็จะกระท่อนกระแท่นหน่อยเนาะ เอ้ย วันแรกจะเป็นยังไง
ອໍ ມື້ແລກຈະຍາກ ມື້ແລກຄືເຮົາຮຽນວັດຊົງຄິ້ວອີ່ຫຍັງ ແຕ່ວ່າມື້ທີສອງກໍອາຈານກໍຈະສອນຂຶ້ນໜັງ ບໍ່ຍາກ ຕອນແລກກໍຄິດຄືກັນວ່າເຮົາຊິເຮັດໄດ້ບໍ່ ຍາກບໍ່ ແຕ່ພໍມາສຳຜັດຕົວຈິງ ອາຈານຊິໃຫ້ຄວາມສຳຄັນ ສອນຕົວຕໍ່ຕົວແບບທຸກຄົນ ແບບໄປນັ່ງເທກແຄທຸກຄົນເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງວ່າເຮົາຊິບໍ່ເຂົ້າໃຈ ມານີ້ຫາໄດ້ຄວາມຮູ້ກັບທຸກຄົນ.
แต่อยู่ที่เราไปทำต่อไหม ถ้ามันลืม ถ้าลืมก็กลับมา
ໄດ້ໝູ່ພ້ອມ ໄດ້ໝູ່ເພື່ອນຄົນໄທ ພະມ້າ ມີທຸກປະເທດເລີຍຢູ່ເນີ້ຍ.
มาจากต่างประเทศด้วยเนาะ ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
ใครที่อยากเรียนก็อย่างที่อาจารย์บอก ดูหลายๆ สถาบันเป็นเรื่องที่ดีที่สุด อันนี้ก็เลือกมาเยอะมากนะคะ
อันเนี้ยเลือกมาเป็นปีแล้ว เลือกมาเป็นปีก็
ดูมาก็เยอะ
ใช่ ดูมาก็เยอะ ການດູຫຼາຍໆ ກໍບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍເຮົາເຮັດຫຍັງໄດ້ ນອກຈາກເຮົາຊິມາຮຽນຈິງ ປະຕິບັດຈິງ ເຮົາເຖິງຈະມີຄວາມຮູ້. ແຕ່ຖ້າເຮົາດູ ເຮົາຄິດວ່າ ໂອ້ ມັນຄືງ່າຍໆໜຶ່ງ ມັນບໍ່ຍາກດອກ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ແຕ່ພໍເຮົາມາລົງຕົວຈິງ ແຕ່ມື້ແລກຊິຍາກ ຄືມື້ແລກ ແຕ່ວ່າຖ້າຮຽນທຸກຢ່າງລາຄາເທົ່າใด ถ้า
คอร์สใหญ่จะ 39,900 ค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจสมัครปีนี้ไว้ก่อน จองไว้ก็ 3,000 นะคะ ที่เหลือก็ไปจ่ายปีหน้าได้นะคะ แล้วก็กลับมาได้ตลอด ถ้าสมมติเราไปทำงานแล้ว อย่างอันเนี้ย น้องจะกลับไปทำงาน น้องนาจะกลับไปทำงานละ แล้วก็ปีหน้าไปทำดูก่อนว่าอันไหนที่ยังไม่ได้ พอยังไม่ได้ปุ๊บ กลับมาเราจะรู้แล้วว่าเรายังไม่ได้ตรงไหน เราพลาดตรงไหน เพราะบางทีอ่ะ พอความรู้มันเยอะอะค่ะ มันจำไม่ได้เนาะ
ใช่
กลับไปก็กลับมาได้ตลอด
ใช่
นะคะ โอเคนะคะ
ແຕ່ຮຽນຄອร์ສໃຫຍ່ຄືຄຸ້ມສຸດ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງເລີຍວ່າຊິບໍ່ໄດ້ ແລ້ວເຮົາສາມາດໄດ້ກັບມາທົບທວນໄດ້ຕະຫຼອດ ເປັນເວລາ ບໍ່ໄດ້ຈຳກັດເວລາເລີຍ ຄືອາຈານຢູ່ເນີ້ຍ ເພິ່ນໜ້າຮັກທຸກຄົນ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຊີຣຽສ ບໍ່ໄດ້ກົດດັນ ແລ້ວບໍ່ຕ້ອງຄິດວ່າເຮົາຊິເຮັດບໍ່ໄດ້ ເຮົາຕ້ອງກ້າທີ່ຈະມາຮຽນຮູ້ ເຮົາເຖິງຈະໄດ້ຜ່ານມັນໄປໄດ້ ຖ້າເຮົາຄິດເອງອະ ມັນບໍ່ໄດ້
มันไม่ได้ดูเนาะ
ใช่
คนบางทีเราอาจจะทำได้ดีก็ได้
ใช่ บางทีคนที่คิดว่าจะทำไม่ได้ กลับมาทำได้ดีกว่าคนที่คิดว่า เออ จะทำได้
โรงเรียนอยู่กรุงเทพค่ะ เราลงเครื่องที่ดอนเมือง
ใช่
และนั่งแท็กซี่ต่อมากี่ร้อย 100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกล
ถ้าวันที่รถไม่ติดก็ไม่ถึง 100
แล้วก็มาง่ายนะคะ ถ้าจะมาก็แอดมินก็จะรออยู่ มีแม่บ้านอยู่ที่นี่นะคะ หรือว่า
ใช่
เดี๋ยวคุยกับคุณนันก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณนันไปเม้นไว้ว่าแบบ เออ เราทำงานยังไง พูดคุยกัน คุยกันแบบหลังไมค์ คุยกันเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ไอเดีย ได้ความรู้นะคะ เพราะนี่คือจากประสบการณ์จริงๆ ไม่ได้มีหน้าม้าแต่อย่างใด ถ้าเขาไม่ประทับใจเนี่ย มันก็คุยกันหลังไมค์ เขาก็จะพูดคุยเอง แต่เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะนัดกันว่าจะกลับมา ไปทำงานก่อนนะ กลับมาเราขาดตกบกพร่องตรงไหนก็มาเพิ่มเติม
โดย
เนาะ ได้คุณนันเม้นไว้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ หรือเอาจริงๆไม่สะดวกมาเรียนกับอาจารย์นะ อยากไปหาคุณนันก่อน ไปเรียนกับเขา ไปถามความรู้เขาก่อน ก็ไปหาเขาได้เลยนะคะ เรียนที่นี่เราไม่แนะนำ เราจะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่การเรียน เราจะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยไปสอนด้วย ถ้าคุณเก่งแล้วคุณไปสอน นักเรียนได้ความรู้ได้เงินนะ ก็เป็นความโชคดีของอาจารย์ แล้วก็เหมือนกับการให้วิชาชีพกันไป
ແຕ່ທາງທີ່ດີກໍຄືຢາກໃຫ້ທຸກຄົນນະມາຮຽນທີ່ນຳອາຈານເອງ ເຖິງຊິແບບເຂົ້າໃຈໄດ້ຫຼາຍ ໂອເຄ ຂອບໃຈ.
ค่ะ ลองดูนะคะ ดูหลายๆที่ ดูไอเดีย ดู
ແຕ່ວ່າ
คอร์สอาจารย์บ่อยๆ
ຄອร์ສອາຈານນີ້ຄືຄຸ້ມສຸດ ບໍ່ຈຳກັດມື້ ບໍ່ຈຳກັດເວລາ ຄອร์ສໃຫຍ່ເພິ່ນຊິລົງໄວ້ 10 ມື້ກໍຈິງ ແຕ່ຄືເລື່ອງຈິງແລ້ວ ຂີ້ຕົວະ ເພິ່ນນະ ສອນຈົນຂ້າມປີຂ້າມຊາດໄປ.
อาจารย์สอน
เพราะว่านักเรียนแต่ละคนมันต้องฝึกเยอะๆเนาะ แล้วก็เราไม่รู้เลยว่าเราอ่ะ จะตรงไหนไม่ได้
ใช่
แล้วถ้ายิ่งเคสยากมาก็ยิ่งเป็นเรื่องดี เพราะเราจะกลับไปทำงานในเคสนั้นได้
ใช่
นะคะ
แต่อาจารย์แค่จะบอกว่า10 วัน แต่เรื่องจริงไม่มีใครเรียน10 วันเลย แล้วก็ทุกคนก็กลับมาทดสอบบทเรียนได้ไม่โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม
ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเลย
ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่ม
นะ
แค่ถืออุปกรณ์ตัวเองมา
ใช่ นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็ มากนะคะสำหรับใครที่ กลับมาเรียนก็เอาอุปกรณ์ตัวเองกลับมาไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากนันนี่จากประเทศลาวนะคะ เดี๋ยวให้น้องไปเม้นไว้ใครที่อยาก ไปเรียนเพิ่มเติมหรือว่าแบบไม่สะดวกมาไทยจริงๆก็ไปเรียนกับน้องให้น้องให้ความรู้ได้นะคะ น้องก็เก่งแล้วนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ